เดี๋ยววันนี้ครูนกเล็กเนี่ยจะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนวันนี้เราจะไปเยี่ยมบ้านของ
ออม
ออม <laughs> อยากให้ครูไปไหม ฮะ จริงอะ แล้วรีบเดินทำไมเนี่ยจะเดินหนีครูได้ทำไม ไม่รอครูเลยไปเยี่ยมบ้านของอรุณอรุณรอครูด้วย รีบไปไหนเรา เปิดมา ขึ้นมาค่ะ มาสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ก็คือพี่แบมกับน้องอรุณหรือน้องออมนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมบ้านกันนะเยี่ยมทีเดียวได้2บ้านเลยเนี่ยป.1 กับป.6 เห็นไหมเนี่ย นี่ทางเข้าบ้านนี่สะพานไม้ โอ้โอโอ้โอโอ้โอ ปึ๊บ หลังไหนเอ่ยต้องเข้าไปอีกใช่ไหม เราจอดตรงนี้เลย โอเค อ้าว ลงได้เลยจ้า มา โอเคเอาลงได้ ไปค่ะ ลงได้เลยลูก มาเยี่ยมบ้านแล้วก็มามอบทุนให้ด้วยเลย ครับ ซองขาวไล่ออกอ๋อไม่ใช่ <laughs> ซองขาวเยี่ยมบ้านโอเคเดี๋ยวก่อนนะ
แมสเนี่ยเหรอ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่บ้านเราก็ต้องใส่แมสนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ขออนุญาตใส่แมสให้หน่อยนิดนึง ออกสื่อโอเค ครอบครัวนี้น่ารักค่ะนี่พี่ชายนั่นก็คือประสิทธิ์นั่นเองก็เป็นลูกศิษย์เก่าของครูนกเล็กเองนะคะตั้งแต่อยู่ป.6 ตอนนี้อยู่ม.1 แล้วนะ มานี่อุ๊ย เจ้าถิ่นปะเนี่ย <laughs> อย่ามานะอย่ามานะ อย่ามานะครูกลัว <laughs> กลัวหมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แบมเอาเอกสารมาให้ครูหน่อยลูกที่ครูฝากไว้ค่ะ มา โอเค วันนี้เรามาเยี่ยมบ้านนักเรียนตื่นเต้นจัง อะไรจ๊ะแอบส่องเนี่ย <laughs> อ๋อใช่ใช่โอ้ใจเย็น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  โอ้น่ารักจังเลย ชื่ออะไรเนี่ยอนุน่ารัก ชื่ออะไรคะน่ารักจังเลย มาครับ โอเค โอ้ยมาน่ารักจังเลยอ่ะตัวเมื่อกี้สวัสดีครับประเสริฐคิดถึงครูหรือเปล่า คิดถึงนะครับ โอ้นี่หมาหรือหมูเนี่ยอ้วนจัง โอ้ โอ้โหน่ะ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  ซ่าจังเลยซ่าจังเลยน่ะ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 โอ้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 นั่นนั่นนั่น นั่น โอ้โอ้ เอาอย่างซ่าอย่างซ่า เอาไปเราไปนั่งใกล้ๆตรงนู้นดีกว่านะเราไปนั่งใกล้ๆตรงนู้นก็ได้มา โอเคเราไปนั่งใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า นั่งค่ะนั่งค่ะค่ะได้ได้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวครูเอาไว้ขอ
เอาโต๊ะใหญ่มา
กรอบเอกสารเนาะนั่งได้นั่งได้ครูนั่งได้
ครูหล่นนะ
มานั่งได้นั่งได้นั่งได้ โอเคมานั่งคุยกัน
กลัวนี่
<laughs> ดูอย่างน่ารักเลยอ่ะ
อยากจะมาเล่น
นั่งได้ แม่นั่งเลย นั่งได้เลยนั่งเลยค่ะ
นั่งระวังตกลงไป
มา นั่งได้เลยนั่งได้เลย โอเคมาครูเยี่ยมบ้านครูก็ต้องสัมภาษณ์ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย16
26ค่ะหวยออก
หวยออกนั่นไง <laughs> ตรงนะถือไว้นะ
หนึ่ง
แต่หน้าจอได้มองเห็น โอเคค่ะ กลับมาบ้านอ่านหนังสือไหมคะ
อ่านแบมสอนค่ะ
อ๋อ สังเกตวันสองวันเนี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ค่ะ
เขาเริ่มอ่านได้เขาเริ่มอ่านได้แต่เขาอ่านแบบจำอยู่
อ่านได้ไหม ใช่เพราะว่าก็นี่สอน ใช่ค่ะเขาเริ่ม
แต่ ตอนเช้าอ่ะครูจะเรียกมาอ่านคือยังตอนนี้ยังซ่อมอยู่สระอะสระอาอยู่ไปต่ออีกบ้านนึงเดี๋ยวตรงซอยอนามัยงามเจริญค่ะ
ทำไมกล้องมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋ออยู่แค่ตรงนี้
ค่ะใช่ค่ะไป
แล้วแค่ทาง
โอเค ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะสวัสดีค่ะประสิทธิ์ตั้งใจเรียนนะ คิดถึงครูเปล่า ครูคิดถึงเรานะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะเยี่ยมบ้านอรุณไปอีกบ้านหนึ่งถึงหลังที่สองแล้วค่ะนี่เป็นนักเรียนคนที่ อันนี้มีไก่มาต้อนรับ ดูสิมีไก่ด้วย โอ้ อันนี้กิติชัยบอกว่ามีเพื่อนเป็นไก่ ก็น่าจะเป็นไก่อันนี้ละมั้งเนี่ย นักเรียนหลังที่สองแล้วค่ะสวัสดีครับ ไม่ใส่แมสเหรอลูก เอาแมสมาหรือเปล่าครับเอาไปเอาแมสให้คุณครูหน่อยสิคะ ใส่แมสให้คุณครูหน่อย <laughs> คุณแม่คุณครูขออนุญาตบันทึกวิดีโอหน่อยนะคะ ถ่ายคลิปนิดหน่อย มาเยี่ยมบ้านนั่งตรงไหนดี ตรง
บอกให้อยู่รอคุณครูจะมาแล้วก็แอบไปที่ น้ำค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ ที่บ้านมีอะไรที่อยากจะให้โรงเรียนช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อืมก็ไม่มีค่ะ
แล้วอยู่ที่บ้านอ่านหนังสือไหม
บางครั้งค่ะไม่ค่อยได้อ่าน
อ่านหนังสือบ้าง
ส่วนมากจะทำอะไรช้าค่ะคุณครู
เขาดีขึ้นนะคะที่โรงเรียนเนี่ยดีขึ้นเลยไม่ได้เป็น หลังห้องแล้วเมื่อก่อนเนี่ย ที่คุณพ่อไปรับอะคนสุดท้ายแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วแล้วลายมือก็สวยขึ้น
อืม
เขียนสวยขึ้นไม่แบบว่าตัวเท่าหม้อแล้ว <laughs> นะอ่านหนังสือบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
มามอบให้ด้วยนะคะ ค่ะ โอเค เรียบร้อยมาค่ะ เสร็จภารกิจในการเยี่ยมบ้านเอ้าพาครูไปดูไก่ข้างนอกหน่อยสิมาแนะนำหน่อยมา นี่มีไก่ด้วยมาแนะนำไก่คุณครูหน่อยสิเนี่ย
อันนี้ไก่ของลุงครับ
อ๋อไก่ของลุงโอเค ไป ครูไปแล้ว เดี๋ยวครูต้องไปบ้านที่3ต่อ <laughs> ไปบ้านของพรทิพา อ้าวไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับธันวาเป็นเด็กดีนะครับ เต้าสวัสดีครับ <laughs> ไปมีไก่ด้วยเนี่ย ปึ๊บ ไป เห็นคุณแม่เขาแชร์ location มาค่ะว่านัดให้ครูเยี่ยมบ้านวันนี้ตอนเย็น
โอ้สงสัยเขาลืมไหมถ้าคุณครูมาก็มาได้ค่ะเดี๋ยวบอกคนนั้นเข้ามาได้
เอ๊ะแต่ถ้าคุณครูไปจะเจอไม่เจอผู้ปกครองอะสิคะ ใช่ไหม
ไม่เจอ ก็จะมีพี่ชายเขาอยู่
อ๋อ ไม่คุณครูว่าคุณครูไปคุณครูควรจะได้เจอกับผู้ปกครองอะค่ะเอาไว้ครั้งหน้าละกันค่ะไม่เป็นไรถ้างั้น ก็ปรากฏว่าหลังที่3เนี่ยผู้ปกครองไม่อยู่นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าถ้าไปแล้วผู้ปกครองไม่ได้อยู่บ้านเราก็อาจจะไม่ได้คุยกันเนาะก็อย่างน้อยเราก็ไปเยี่ยมแล้วค่ะ2หลังในวันนี้นะคะเอาไว้ไปเยี่ยมใหม่ก็ได้นะคะในวันหน้าภารกิจในการเยี่ยมบ้านนักเรียนก็เป็นหน้าที่หนึ่งของคุณครูนะคะ ก็จะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออะไรคุณครูจะได้ ช่วยเหลือได้ตรงตามเป้าหมายนั่นเองค่ะงั้นวันนี้เย็นมากแล้วขอกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบาย